โอ้
บรรยากาศดีไหม
บรรยากาศดี
ถ่ายบรรยากาศสวยๆมาให้
หลังคฤหาสน์
เพื่อนๆชมฮะ
หลังคฤหาสน์
หลังคฤหาสน์รู้
วิลล่า
มันร้อนเพื่อนๆเลยต้องออกมาข้างนอกที่ทำทะเลไว้ข้างหลัง ข้างหลังก็วันนี้ไม่มีลมนะธรรมดาทุกวันมีลม วันนี้นิ่งเงียบแต่ก็ยังไม่ร้อน แต่ก็ยังพอนั่นได้ เห็นไหมมะม่วง นี่ มะม่วง นี่มะม่วง ดกอยู่นะ ดกอยู่ทางโน้นมันไกลๆ มะม่วงสามฤดู ดกทางโน้น
ให้ภาพนิ่งๆหน่อยดิ
เสียงนกเสียงการ้อง แต่ตอนเช้ากาชอบร้อง ตอนเย็นนี่เขาเรียกนกอะไรเมื่อกี้นกกระเหว่าเหรอ หรือนกอะไร ต้นขนุน บรรยากาศดีค่ะ มะม่วง จะให้ดูต้นพริก มีใครปลูกพริกได้ เล็กกว่านี้มีไหมเนี่ย โอ้โห เล็กสุดๆเลยเนี่ย แล้วก็มีอยู่2 เม็ด ต้นขนุนบังก็เลยแบบไม่ค่อยเห็น บรรยากาศข้างหลังเท่าไหร่ ขนุน หนุนขึ้นสูงมาก เมื่อก่อนแถบโน้นเลยป่ากล้วยไปเป็นทุ่งนาเดี๋ยวนี้ไม่มีนะเขาไม่ได้ทำนาแล้ว บรรยากาศดีมาก จะพาดูต้นอินทผลัม มองไม่ค่อยเห็น ดกมากเลย ถ้าเขาบำรุงนะให้ปุ๋ยให้อะไรหน่อยนะ ลูกก็จะนั่นอยู่นะ ลมมาแล้วลมวิววิวมาแล้ว
น้องนี่ สดเพื่อน ดูสิไม่ได้ไลฟ์นานแล้วจำไม่ได้ จำยังไง
เปิดไฟหน่อยได้ไหมคะ
พอได้ ได้ ครับได้ครับ ลืมเลยมีไฟ
สว่างหน่อย
ทำอะไรยายยุ
ถ่ายบรรยากาศ
ถ่ายบรรยากาศอ๋อนี่
พ่น นี่เห็นไหม
วิลล่า
วิลล่า
หลังบ้าน ดูสินะ
ยังดีนะเรายังมีที่นั่งรับลม
ต้นมะม่วงเนี่ยต้นมะม่วง
นี่อยู่ใกล้ๆเธอนะ
เอาไหน
นี่ไงนะ
เอานี่ โอ้นี่เอง เนี่ยเห็นไหม ไม่ต้องสอย เอาไว้ลูก
เด็ดอ่ะ
ชมเล่นๆไหนอีกลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่งอยู่ตรงรางน้ำ
ในรางน้ำ
หนูแอบไว้เองแหละ
อ๋อนั่นไงไม่ใช่สุกแล้วเหรอ
ยัง
สุกยังเอ้ยหนาม โอ้ยมัน อ่ะ อุ้ย เนี่ยกำลัง จะออก ช่อมาแล้ว เนี่ยนะเอ้า สีทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ลมเริ่มมาแล้ว
ก็ออกยังไงนะ
โอ้ยนกก็อยู่สูงสูงมองเห็นไหมนะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรีสตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ